ใกล้เรา
โอ้
ยาเสพติดต้องยอมรับว่ามันเข้าไปในทุก
อะไรอะลูก
ทุกหย่อมย่า
พูดอะไรเมื่อกี้นี่
ไม่ว่าจะรวยเป็นเศรษฐี
อุ้ยตายบ่
เราเห็นไหมคะ ไอ้หีบเหล็กน่ะที่คุณครูยกตัวอย่าง
อันนี้คืออันนี้ออกมาเรามาตั้ง
แม่เป็นเจ้าของตลาด
อุ้ยตาย อุ้ยตาย
เจ้าของตลาดเก่าก็คือมีพื้นที่เป็นตลาดให้แม่ค้าเช่า
ไก่มาแต่ใส ไก่มาแต่ ใส
ถ้าป้ามาตายอุ้ยตาย
เก็บค่าเช่าปีหนึ่งหลายล้าน
เฮ้ยแต่สั้นทำไมสวยจังเลย
แต่เขาก็ยังไปยุ่งกับยาเสพติด
ทำไมสวยจังเลยลูก
นั่นก็คือไอซ์ทั้งไอซ์ทั้งเฮโรอีนนะคะ
มือหนัก
ทั้งยาบ้า
เฮ็ดใส่กล้อง
ซื้อมาแล้วก็ไปซื้อผู้หญิงมา
นางเฮ็ดใส่กล้อง
ให้เขามาเสพเป็นเพื่อน
ก็น่ะ
ชวนเพื่อนมา ให้เขาเสพฟรีอย่างนี้นะคะ
คิดแล้วก็ทำงานแล้วก็คิดต่อ
พอรู้ว่าเขาเสพแล้วนะคะ ต้องถามเขาว่า
คนน่ะ
อ่า
เลียนแบบครูจ่อยเลยเนาะ
อยากให้เขากลับมาใช่ไหมคะ
โอ๊ยปากกับพ่อเฮ็ดทาง
คำว่าอยากเปลี่ยนเขาเนี่ยก็คืออยากให้กลับมาเป็นคนดีทำทำไมต้องกลับมา พวกเราดูที่คุณครูอานนท์ให้ดูใช่ไหมคะ
อันนี้มันไม่ออก
คุกเด็ก เยอะไหม เยอะอยู่ในเรือนจำถ้าอายุ 18 ปีขึ้นไปอยู่ในเรือนจำก็เยอะ
ใครเอ่ย
เรือนจำหนองคายเนี่ยรับนักโทษได้ 800 คน แต่ตอนนี้น่ะพันสองพันหนึ่งพันสองร้อยคนแล้วนะคะ เวลานอนเคยเห็นย่างปลาไหมปิ่งปลาบ้านห้องอ่าเรียงหัวท้าย เรียงขางนี่แล้วก็เรียงขางนี่นอนตรงกลางอีกหัวชนกันอีก นอนหันหัวออกข้างนอก แล้วยังมีนอนตรงกลางอีกดิ้นไปทางไหนก็ไม่ได้ ตายก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ถ้าตายก็นอนเฝ้าศพทั้งคืน จนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาชันสูตรเอาศพไป หรือบางคนปวดท้อง
เปลี่ยนทางเขียนมันเด้เพิ่น
ไส้ติ่ง ก็ต้องนอนปวดอยู่อย่างนั้น ร้องครวญครางอยู่อย่างนั้น เพื่อนรอบข้างก็ต้องนอนฟัง จนบางทีเขาขาดใจตายต่อหน้า
ว้ายเป็นตาย้าน
อยู่จนชินน่ะ
ว่าก็จะเป็นยังไงดีเนาะ
คดียาเสพติดไม่ลดโทษให้สามสิบปีก็สามสิบปี
บางคนก็เป็นตา
เห็นไหมคะนักร้องคนหนึ่งที่ตอนนี้เพิ่งพ้นโทษออกมาน่ะติดคุกยี่สิบหกปีน่ะถ้าอายุไม่ยืนจริงนะ สุขภาพไม่แข็งแรงจริงไม่ได้ออกมาดูโลกนะคะ บอกไว้ก่อน
ว้าย
ถ้าทำผิดตอนแก่ก็ติดคุกไปจนตายอะยาบ้าหกพันเม็ดอย่างนี้ คุกยี่สิบห้าปีนะ
สมาชิกผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา
ก็คืออยากให้พวกเราอะตั้งตั้งสติใหม่นะคะ ก่อนที่จะรอมัน ดูหนู ให้ยา ให้ยากระตุ้นใช่ไหมชนิดกระตุ้น
ไม่อย่างคุณน้าออมดูอะไรอ่ะ
ก็ไม่ กรงอย่างนี้ก็ปีนขึ้นไป เอาหนูตัวปกติเข้าไปไล่กัดเขา เหมือนเราน่ะ
ตายนะคะ
เราอยู่ในสังคมบ้านเราอยู่ดีๆ คนเมายาน่ะ จี้คอเราเป็นตัวประกัน เด็กอายุแปดขวบเห็นไหมคะ โดนจี้เป็นตัวประกัน สภาพจิตใจจะเป็นยังไง ถ้าพ่อแม่เปลี่ยนได้ จะขอให้เอาตัวเองไปเป็นตัวประกันแทนนู่นล่ะ ก็จะเหมือนกับหนูน่ะมันบ้า
อะไรนะคะ จะจับหูนะคะเหรอ
มันไม่มีสติเลยนะคะทีนี้
ไม่จับหูจับคางได้ไหมคะ
แล้วทำยังไงต้องเอาคืนมาอีก
ไม่ได้ค่ะงั้นจับจมูกได้ไหมคะ
คนรอบข้างไม่ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
งั้นจับตรงไหนได้ จับตรงไหนได้คะ
ทรัพย์สินที่มีก็ไม่ปลอดภัย
จับมือได้ไหมคะ
คนที่เขาเสพยาเนี่ยไม่มีเงินมาก็ลักขโมย
โอเคจับมือได้ค่ะ
แล้วเขาทำมาหากินไหมคนติดยา ไม่ พ่อแม่ก็ต้องหาเลี้ยง
จับมือได้ไหมคะ จับได้ค่ะ จับหูได้ไหมคะ
เป็นลูกใครก็ต้องเลี้ยงไป เป็นพ่อแม่ใครลูกก็ต้องไปทำงานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไป เลี้ยงพ่อแม่ติดยา เลี้ยงลูกติดยา เป็นความเจ็บปวดของสังคม ทีนี้แต่ถ้าเขาอยากเลิกนะคะ เปิดอกเปิดใจแล้วก็อันที่สองกำลังใจต้องให้กำลังใจในการเลิก แล้วก็เขาบอกว่า
เอ้ลูกสาวจะเป็นไดเนาะ
อ้อมกอดคือพลังอันยิ่งใหญ่
ริชชี่ใครสวยยกมือขึ้น
ข้อที่สามนะคะ อ้อมกอดคือพลังอันยิ่งใหญ่ แล้วก็
สวยจังเลย
สี่ คุยกันมากขึ้น คนในครอบครัวต้องคุยกับเขามากขึ้น แล้วก็ข้อที่ห้าถ้าเปิดใจแล้วให้กำลังใจกันแล้วก็คุยกัน
ไม่ไม่เขียนกระเป๋าคุณนักกิฟนะลูกไม่เขียน
แล้วก็
อันนี้เขียนไม่ได้
พบแพทย์
ได้เฉพาะอันนี้
พาเขาไปบำบัดนะคะ
ไง
การดูแลเขาเนี่ยพาไปบำบัด ไม่เสียเงินนะคะ โรงพยาบาลรัฐบาล
ได้เหรอ
ไม่เสียเงิน
ได้อยู่บ่
แต่
ขอบคุณค่ะคุณน้าอ้อมด้วยขอบคุณค่ะก่อน
ของเอกชน เมื่อวานนี้ครูมีโอกาสสอบถามนะคะเพราะว่าครูเข้าไปค้นข้อมูล
คุณน้าอ้อมเอาให้ขอบคุณ หันหน้าไปหาคุณน้าอ้อมด้วย
แล้วมันจะมีใน Facebook เป็นของภูฟ้า ภูฟ้าโฮมโฮมเพชรฟังชื่อเหมือนเป็นรีสอร์ทใช่ไหมคะ อ่าเขาเป็นสถานบำบัดยาเสพติด.